เจอแพ้ครับ
อะไรอ่ะ
คุณโจแพ้ครับ
อ๋อคุณโจรแพ้ท้อง
เออแล้วเองชื่ออะไร
เก่งโกไป
อะไรนะ ขุนโจรอะไรนะ
เก่ง
ขุนโจรประกิต
เฮ้ย มันกินยังไงอ่ะ
โจรประกิตเฮ้ยมันมีอะไรดีวะประกิตเนี่ย
ใช่ อ่ะประกิตออกแล้ว
เออ
ย่านี่ถือกล้วยด้วย เออจะ
ประกิตยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่วันนี้เราขอส่งสิงโตนครสวรรค์
ทำไม จะขึ้นเสาไงมึงอะ
วันนี้กระตั้วไม่มา
ไปล่อตีนก็เท่ๆเลยสิงโตเนี่ย
เอาตังออกมาแล้วก็ไปซะ
อ๋อเราเข้าใจแล้วที่ท่านปล้นเราเนี่ยท่านจะปล้นเอากล้วยใช่ไหม
ใช่
ไปเลี้ยงพระกิจเหรอ
เลี้ยงปลากิจ
สรรหาให้กูเป็น
เราจะแนะนำตัวให้ท่านได้รู้จัก เราให้นามว่าสอนสิงห์คนนี้พี่ชายเราสุภสิทธิ์ เราทั้งสองคน เป็นเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่
นี่
ถ้าไม่อยากติดคุกแล้วก็หลีกทางไปซะ
เราไม่หลีก มีแต่ความตายเท่านั้นที่ทำให้เราหลีกได้เข้าใจปะ ยังไม่ตี
ท่านพูดแบบนี้ หมายความว่าท่านดึงดัน ที่จะปล้นเรา
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรามาสู้กันเลยตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชายถ้าหากว่าเจ้าชนะเราได้ทรัพย์สินเงินทองที่เราเตรียมมาเราจะให้ท่านไปทุกบาททุกสตางค์
ดีมาก
แต่ถ้าหากว่าท่านแพ้เราท่านต้องเลิกเป็นโจรตั้งแต่วันนี้
ไปเลยเราก็ร้อนวิชาอยู่เหมือนกัน ฮะถ้างั้นเรามาสู้กันถ้าเกิดเราแพ้เรายอมเป็นทาสท่านตลอดชีวิต
ระวังตัวนะเข้ามา
สู้พี่
โอ้โห
ระวังนะ
และเก่งทั้งคู่มีนั่งสู้นอนสู้โอ้โห แน่นอนไหวพริบปฏิภาณดีทั้งคู่ มองดาบที่ไม่เห็นว่องไวดุจสายน้ำสุดยอดเขา เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่มีใครชนะกูไปเล่นบัลลมจริงๆนะ
ไปเล่นทำไม
เบื่อที่
มันสูสีฮะคุณนา
เอาชนะสักทีสินะผมมองอยู่
ไอ้ขุนโจรมีฝีมือ
อะไรครับ
สู้เขานะ
เฮ้ย ไป
ไปแล้วครับ
จัดการเลย
พวกเดียวกัน โอ้ยใครตี
ตียับเลย
ลงค่อยๆลง
เออ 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 กูก็ว่างเล่นกับมันเนาะ
ไปจัดการมาสิ
จัดการเฮ้ยจับน้องไปเอาน้องไป
ไอ้เปียก
ไปเลยไปเลย เอาไงฮะเมื่อกี้มึงมาปล้นใครฮะ
สั่งสอนดิ
มึงนั่งลงสิฮะซ่องโจรมึงอยู่ไหนฮะบอกมามึงจะบอกไม่บอกซ่องโจรมึงอยู่
ขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ฮะ
ไหน
ขอโทษ
บอกไหม
ขอโทษ
บอกมาต้องโจรอยู่ไหนพูด พูด ต้องเอาให้เสร็จ
ขอโทษ
เลิกไปจนเดี๋ยวนี้
จะเลิกไม่เลิก
ไม่เลิกกูไม่เลิก
มึงกล้าพูดใครไม่เลิกไงไม่เลิกไม่เลิก กูบอกให้มึงเลิกไงไม่เลิกแม่งให้โมโห
เอาอีกเอาอีก เอาอีกครูมัน
เดี๋ยวกูมา
ไปไหน
ใส่ยาแดงแป๊บ
ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ก็ดูดิมันทุบหัวประคาแบนมาแล้วเนี่ย
นึกว่าปลาสลิด
ประคาบเหรอนะ